พ้นทุกข์พ้นกรรม พบธรรมพ้นภัย เข้าถึงเทศน์เข้าถึงธรรม เข้าถึงธรรม เข้าถึงเทศน์ 12 คำถามต้องการคำตอบไหนใครวานบอกให้ใครช่วยที ปัญหาคาใจเล็กๆตรงนี้ มาถึงวันนี้ไขข้อข้องใจ ไม่ต้องติดกรรม ไม่ทำความผิดทางเดินชีวิต จะได้ใสๆเข้าถึงธรรม
ขอเจริญพรมีคำถามถามเข้ามาว่า ถ้าทำแท้งเพราะจำเป็นจะบาปไหม การทำแท้งเพราะจำเป็นเนี่ย เราก็ต้องมาพิจารณาเป็นกรณีกรณีไป เพราะว่า พระพุทธศาสนานี่สอนเรื่องการจำแนกแยกแยะ เป็นกรณีกรณีไปเราเรียกว่าวิภัชวาท คือไม่ได้เหมาเข่งเอากรณีเดียวไปเหมาทุกๆเรื่อง โดยหลักศาสนาแล้วเนี่ย ถ้าจะเอากัน ตั้งแต่ต้นเรื่อง ก็คือผู้ฝ่ายชายเนี่ยก็เป็นผู้ที่มีเจตนา ในการเห็นแก่ตัวหรือโลภะอิงตัณหาจึงไปทำผิดศีลข้อที่3เขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไปอีกแต่เขาได้ทำมันไปแล้ว แล้วก็คนก็ได้รับผลกระทบจริงๆ ฝ่ายหญิงเนี่ยบางทีเขาก็ไม่พร้อมที่จะ มีบุตร เพราะว่าเขาเป็นฝ่ายถูกกระทำ แต่ว่าเขาหาทางออกไม่ได้ก็จึงตัดสินใจที่ว่าจะเอาเด็กในครรภ์ออก ก็คือทำแท้ง ถ้าวินิจฉัยตามหลักศีลแล้วเนี่ย ศีลข้อที่1เนี่ย สิ่งมีชีวิตรู้ว่าสัตว์มีชีวิตจิตคิดจะฆ่าแล้วก็พยายามฆ่าสัตว์นั้นตายเมื่อไหร่ศีลข้อที่1ก็จะขาด แต่ถามว่าสัตว์มาจากไหน มันก็มาจากผู้ชายที่เป็นต้นเรื่องนะ ผู้ชายที่ไม่รับผิดชอบต่อสังคมหรืออะไรเนี่ยด้วยอำนาจของกิเลสนะ กิเลสนี้ไม่เคยรับผิดชอบต่อผู้หญิงผู้ชายหรือเพื่อนมนุษย์ทุกคนในโลกใบนี้ แต่ว่ามันสิงใจมนุษย์นะมนุษย์ไม่เข้าใจตัวเองก็ไปกระทำตามสัญชาตญาณ อย่างนี้แล้วก็ส่งผลกระทบ เมื่อฝ่ายหญิงมาทำแล้วก็รู้สึกว่าไม่สบายใจ เมื่อเอาเด็กออก หมอก็เอาออกตามที่เธอต้องการ แต่บางครั้งหมอตรวจดูแล้วเด็กคนนั้นเป็นเด็กพิการ ถ้าออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นทุกขเวทนาต่อเธอ เธออาจจะอยู่บนโลกใบนี้ไม่นานพอที่จะเลี้ยงเด็กคนนี้หมอก็เลยตัดสินใจออก ก็จะชี้ให้เห็นว่าเอ๊ะหมอเนี่ยมีความผิดด้วยใช่ไหม จริงๆแล้วเนี่ยเจตนาฆ่าเนี่ยมันเริ่มจาก ฝ่ายแม่ แต่เจตนาต้นเรื่อง ที่มาจริงก็คือผู้ฝ่ายชายที่ล่วงละเมิด ด้วยอำนาจของอวิชชานั่นแหละที่เขาไม่รู้เนี่ยคนนี้จะ บาปหนักกว่า แต่ฝ่ายหญิงเนี่ยที่เขาไปเอาออกเนี่ยเขาก็ บาปรองลงมา แต่หมอเนี่ย ก็คงจะได้รับเศษกรรม ประมาณนี้ มันเหมือนกับว่าเอ๊ะในกฎหมายบ้านเมืองเราเนี่ย เพชฌฆาต ก็ทำตามหน้าที่ แต่ว่าหน้าที่นี้มาจากไหนก็มาจากกฎหมายบ้านเมือง กฎหมายบ้านเมืองเราเนี่ยเอ๊ะมนุษย์เราตกลงมีข้อตกลงร่วมกันก็เลยว่าอ๋อเราต้องให้เพชฌฆาตทำตามหน้าที่ การฆ่าก็เหมือนกันนะเอ๊ะถามว่าใครผิดใครถูก ระหว่างหมอผิดไหม จะบอกว่าหมอผิดหมดเลยก็ไม่ใช่ จะบอกว่าแม่ผิดทั้งหมดเลยก็ไม่ใช่ แต่ว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่า ใครบาปที่สุด ในมุมศาสนาเลยเขาบอกว่าธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นประธานสำเร็จแล้วแต่ใจ คือใจของเราเนี่ยถ้ามันไปถือเอาอกุศลแล้วเนี่ยแล้วมันไปกระทำและให้คนอื่นไปส่งผลต่อเนี่ย ไอ้คนต้นเรื่องนี่แหละบาปที่สุด ก็ขอเจริญพร
พุทธศาสนาพูดถึงเรื่องราวของใจใจเป็นประธานของทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นบุญหรือบาป เพราะฉะนั้นความจำเป็นที่เรากำลังพูดถึงนี่แหละครับคือประเด็นสำคัญ ถ้าจะใช้หลักการทางพุทธศาสนาแล้วเนี่ย ความจำเป็นที่ว่านั้นที่ผู้หญิงคนนั้นต้องทำแท้งคือหัวใจสำคัญที่สุดว่าบาปกรรมที่จะได้รับนั้นจะมากหรือน้อย แต่คิดว่าคงไม่มีทางที่จะไม่บาปเลย มีบาปกรรมเกิดขึ้นแน่นอน แต่ความจำเป็นถ้าเป็นความจำเป็นที่แข็งแรง เป็นความจำเป็นที่สามารถย้อนมาพิสูจน์ได้และเป็นความจำเป็นที่เพื่อจะไม่เบียดเบียนตัวเองเบียดเบียนผู้อื่น นั่นคงเป็นความจำเป็นที่สำคัญจริงๆเพราะแน่นอนครับถ้าชีวิตของเขาตอนนั้นปล่อยให้การท้องนั้นดำเนินต่อไป ชีวิตต่อไปจะเป็นยังไงล่ะครับถ้ามองในหลักของโลกทั่วๆไป แต่ต้องยอมรับก่อนว่าเกิดความบาปขึ้นแน่ๆแล้วผมก็ขอเห็นด้วยกับพระอาจารย์เลยครับว่าคนที่บาปที่สุดคือผู้ชายที่เป็นคนกระทำ เพราะถ้าพูดนี่พูดถึงกรณีจำเป็นนะครับ ผู้ชายที่กระทำคือคนที่ต้นเหตุแห่งการเกิดกรรมนั้น แต่การโอนอ่อนของผู้หญิง หรือการถูกบังคับข่มขืนที่มันเป็นอะไรที่แรงของผู้หญิงไม่สามารถจะต้านทานได้ก็เป็นตัวที่จะทอนกำลังแห่งกรรม ทอนกำลังแห่งอกุศลที่เกิดขึ้นในจิตใจเขา และก็เชื่อมั่นเหลือเกินว่าบาปกรรมที่ผู้หญิงทุกคนที่ต้องทำแท้งได้รับเนี่ยมันติดตัวเขาเหล่านั้นอยู่แล้วและก็อยากเป็นกำลังใจจริงๆกับทุกคนที่ทำแท้งเพราะความจำเป็น อยากให้ทุกคนก้าวข้ามตรงนั้นด้วยหลักการที่สำคัญทางพุทธศาสนาด้วยเหมือนกันคืออยู่กับปัจจุบัน ไม่มีใครในโลกนี้หรอกครับที่ชีวิตไม่เคยก้าวผิดพลาด เราต้องให้ความผิดพลาดนั้นมาสอนเตือน มากระตุ้นเตือน มาเป็นหลักคิดมาเป็นบทเรียนสำคัญว่าเราจะไม่ก้าวพลาดแบบนั้น เมื่อเราไม่ทำผิดพลาดซ้ำและเราเอาบทเรียนนั้นมาพัฒนา ทุกเรื่องเลวร้ายที่เกิดในชีวิตเราเนี่ยก็จะเป็นแรงผลักดันให้เราพัฒนาตัวเองขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่างกายและจิตใจ เพราะฉะนั้นบทสรุปก็คือเราหลีกเลี่ยงบาปไม่ได้จากการที่เกิดการทำแท้งขึ้นแต่บาปนั้นหนักหรือเบาขึ้นอยู่กับจิตใจของเราขณะที่เราตัดสินใจตรงนั้น ขอให้เราเดินหน้าต่อไปมีพระธรรมนำทางเมื่อเราทำบาปแล้วเราแก้ไขอย่างเต็มที่เราก็มีสิทธิ์ที่จะหลุดพ้นกันได้ตัวอย่างที่ชัดที่สุดก็คือองคุลิมาน ที่ฆ่าคนมาเป็นร้อยๆชีวิต แต่เมื่อองคุลิมานสำนึกได้แล้วปฏิบัติธรรมจนเป็นพระอรหันต์องคุลิมานก็ตัดกรรมทั้งหมดได้จนสิ้น เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นกำลังใจให้เราทุกคนนะ เมื่อเขาจำเป็นต้องทำเขาก็ต้องรับผลกรรม แต่ณวันนี้เราสามารถทำกรรมใหม่ได้ณวินาทีใหม่ของชีวิตคุณนี่คือสิ่งที่อยากย้ำครับ
พ้นทุกข์พ้นกรรมพบธรรมพ้นภัยเข้าถึงเทศเข้าถึงธรรมเข้าถึงธรรมเข้าถึงเทศ